แสนแตกแสนแตกแสนแตก
ว้า
ขอบคุณอ่านอ่านอ่าน
โอ้ยหนูมาดีใจนำ
อ่านหญิงหญิงแสนแตกแสนแตกแสนแตกแสนที่สองแตกแล้ว
แสนแตกแสนแตกแสนแตกแล้ว
แสนที่สองแตกแล้ว ขอบคุณพนแน
เดี๋ยวเรากำลังอ่านมาคุยเดี๋ยวมาคุย
เออเออ มีมันมียอดมาล่าสุดเมื่อกี้
นานๆเราบ่เห็นไหมพ่อ
ห้องไหมเจ้าต้องห้องไหม ไอ้แขม
โอ้
เอา
อาจจะห้องมึงสิ
แม่อีเตอร์อีหลี ขอบคุณนะคะ
ด้านเห็นมาแล้ว
ขอบคุณแม่อีเตอร์ด้วยจ้าเด้อ
ปิดยอดวันนี้เราสุดขอบคุณนะคร
ขอบคุณแม่อีเตอร์ที่มาปิดยัอดให้หลาเด้อจ้าแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่
บ
เอฟ ซี พลังเงียบทุกคน เอฟ ซี สาวหน่อยแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆ เอฟ ซี ทั่วไปที่เพิ่นโอนมาไล่ให้หล่า
สองแสนแตกแล้วครับ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อจ้าแล้วก็ขอให้
พ่อเมเตอร์
พ่อของแม่อีเตอร์หายเร็วๆเด้อจ้าเด้อ
ครับ ยกมือหน่อยใส่เพื่อนแน่ คุณอ่ะ แตกแล้วจ้าแสนที่สองแตกแล้วแตกแล้ว เซนนบุยูนะเรามวน
แล้วไปใส่ โอ้ย
หกทุ่มบ่ได้ไปดอกเจ้าหาแดกดาก ขอบคุณครับนะครับผมแสนที่สองแตกแล้ว
มันเลยเสรดเต
พี่อุ๋มอิ๋มแม่ฮัก อีเธอคือใคร
อีเตอร์พีเตอร์คือใคร
อีเชอร์
อุ้งอิงถึงตามหามันนะ
อีเธอ
อีเตอร์ เวลาเลื่อนไปเห็นเจ้าของใน อันอัน YouTube หลายๆมีความรู้สึกยังไงลูก
สู้ๆอ่ะ
ซื่อๆ
อืม
เอาอีหลีเว่าอีหลีคือเว่าอีเหลนเด้นี่
โอ้อีหลีนี่ล่ะลาเห็นเจ้าของดูแล้วล่ะว่ามันหน้าเดิมๆมาล่ะ
ไม่ไม่ตั้งแต่ช่วง
อยู่ในติ๊กต็อกก็หลาย
ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะไหมแรกๆนะ
ก็เขินอยู่
เขินอยู่นิดๆใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็เฉยๆบ่ เห็นในทีวีหรือว่าในนู่นนี่นั่นก็เฉยอยู่
แม่นจ้ะ
ตั้งแต่ ไปลองอยู่ในรถแห่สมัยก่อนนี่เคยคิดบอสิมีจังสิ
บ่จ้ะ
บ่คิดเล่นบ่
ปานได้บ่สิเซาถ่ายคลิปจักเทื่อ
ฮะ
ปานได้บ่สิ
บ่ทราบแล้วพอมาถ่ายคลิปแหมคันบ่มี ถ้าพอไม่มีคลิป เขาก็ยึดมันแล้วนี่รถจอดอยู่
เนาะ
เอาเนาะไม่มีเนาะเพราะก็มีรายได้จากการถ่ายคลิปอย่างเดียว จำไว้
เสาล้ำเลยเด้
เซาลำแล้วพ่อไม่ลำแล้วพ่อปวดขา
นั่นปานว่าสิลำพักแค่แป๊บเดียวเพิ่นว่า
เออกระจังว่า
จุดเริ่มต้นมาจากตลาดนัดไดบ่แม่นขึ้นรถแห่เลยได
บอพูดถึงว่าตอนที่ไปลองรถให้รถหยังน่ะเคยคืนบอสิดังซ้ำนี่บอจริงๆนะ บอบ่ได้ถามเจ้า
<laughs> อุ้ย
แรงเว้ย
อุ้ย
ย้อมผมหงอกไปอย่าพูดมาก
จุดเริ่มต้นมาจากตลาดนัดนะ มีคนรู้จักเพราะตลาดนัด
ตลาดนัดเหรอเอาเข้าไป
อืม
จะมีเข้ามา
เบิ้งจากพี่ชิลม พูดพูดไปพูดพูดพูดกันขอเวลาส่วนตัวแป๊บ พี่นอน
เอา
พี่นอน
ด่ามันเลยอีนนท์
พี่นอน
รู้ขากายห่าง
มาพี่
เราคุยโทรศัพท์
บอ
บอกแล้วจะไป คบเนน
นี่อะไร
โอ้ยคนนี้กินนอนอยู่มั้ง เอออย่างน้อยมาดีเนาะ
โอ้ ย
โอเคผมไปได้ไง
อุ้ย
เออเออเอาดูอุ๋งอิง
เฮ้ย พ่อทุนจะมาทำ
ป้าด
มาทำอะไร
พ่อนนท์พ่อนนท์เขาบอกได้นี่
เออถ้าลูกเอิ้นคืออยู่ในความไปลูก
มาซอยแม่บีแน่วะสัน
เอาเอาเอา เอา เอา
ว่าจากไหนลูก กำลังให้นี่แม่บีว่าเอื้อนให้อย่างไรดิ ถ้าลูกเอื้อนได้อยู่
อุ๊ย
เสีย เสียแตกแล้ว
ตอน แสนแตกแสนที่สองแตกแล้ว
ว้าวก็ไปแอบดูคอมเมนต์อยู่ขอบคุณแม่อีเตอร์
เออไม่เตอแล้วเปิดปีดให้
นะครับ แล้วปิดยอดให้
เออสุดยอดเลย
เบื้องอันนี้ที่แหละคอมเมนต์กระจายเลยเห็นป่ะนี่
เนี่ย
อันเนี้ยเลย
ของใครอ่ะ
เขาสิบอกว่าเขาบอกว่าเขาเห็น
เด่น เด่นสุดมันน่ะ
ผู้ได้ถ่าย
ค่อยนี่เดียว
โอ้ออกไปถ่ายกันน้ำมืออื่น
เว้ยยังเลือดเลย
เห็นปะ
เฮ็ดไปทั่วที่เบ้ยบักย่างดีเนาะไปแอบเบิ่งอยู่
คนดูเยอะไหม
ได้มาไหลพร้อม
ข้างห้าง
คนดูเยอะไหม
ทีมแดนน่ะ
เอ้า
สามหมื่น
ป๊าด
สี่หมื่นแล้วตอนนี้
ลงมือใด
ลงมือสาวเก่าหมู
แม่
มันคืออ้วนแท้
แล้วปวดขาแล้ว นั่งเก้าอี้แล้ว
คนดูสามหมื่นสามนี่
เอา เอา
สามร้อยกว่าคอมเมนต์
โอ้ย จะแมนทุกข์จะแมนยาก อยากแต่นำเงินนำคำนี่ล่ะ
แหงได้ปิดเจ้าภาพมาร่ำกินให้ท้ายคลิปหลายก็เก่า
แหงเดี๋ยวเป็น กูเป็นบ่าไปจ้างยังบุ
เออแบบแบบไปกลางเดียวอย่างสิ
เอาเป็นน้ำบักนุ่นนั่นแหละมันพาพ่อใหญ่มันเป็นบ่าเป็นปวง
เขาจ้างเนี่ยเดี๋ยวเจะของจ้างสอง จ้างสองวงแหม
สามวงพุ่น
เออ
เด่นใช่อีกวงหนึ่ง
บาท
เออ
พี่นาในสองวง
พ่อจ้างไปยังโพดโพดเนี่ย
บออ่านจ้างไปงานลูก งาน
พี่น้องได้มวนได้ซีน
จ้างไปนั่งแบบนั่งเบิง
โอ้รถกิโล
ซื่อๆนี่ เฮ้ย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  แน่ไปจับรถเขาบ่นี่
เอาบ่เศร้าเลยบัดนี้
เอา
เอา
เห็นว่ายกมือไหวเขาเลย
โอ้
เอา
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 เมียยกมือไหวที่เมียเสาเลยเมีย
เอาเอาอันถามก่อนบัดนี้เอิญแล้วมาแรงเรากำลังพักผ่อน
เออเออมาอย่างอยากให้จุ๊บอยากยังสิติเอาเถอะเอา
เออ โอ้ เออ
เอาโอ้ยเนาะ เอ้ย
ไม่น่าเลย
เออ ให้พักผ่อนจากหน่อยนี่เออจะได้ขับรถ
เออ ยา
พักผ่อนอย่างนอนเล่นโทรศัพท์
ยาวๆ
ยากระสีดแล้วเนาะ
เอออยากกระสีดให้แล้ว
เจ็บขาได้ไหมบีฉีดฉีดฉีดยา
ฉีดยาไหนบ่เป็นหมออะ
บอสเราพาไปฉีดยา
เอาขึ้นเอียงไปหลายบ่นี่
เออ
พาไปฉีดยาซื้อๆ
พาไปยังไงแต่นวดยังบ่นวดให้อยู่
คือส่งหิว คือส่งหิวเข่าอีกแล้ว
เอาผู้ได้ออกน้ำไหม
<laughs>
เราอีกว่า
พอนั่น
เดี๋ยวอีกเราพามาไหมจะได้หิวของพักกับรักของน้ำเลย
พอกัน
ผู้หญิงว่าใครตอนนั้นอ่ะ
พอ พอกาใจไปกินของดองบ่
ไม่หน่อยที่พ่ออ่านโอเค
ก็ เดี๋ยวของดอกผู้ใดกับบอดซ้ำของอุ๋งอิงดอก
เออ
เมื่อเมื่อวาน มาไปอาบน้ำอุ๋งอิงนางเข้าห้องน้ำ
โอ้ย บ่ปานนั่นดอกพ่อ
กิน
ลมมันสวยไปซื่อ
กินออกมาห่วยแล้วไหมแม่ของดองจะได้คือขังแท้วะ ของดองจะได้คือขังแท้
บ่หอมติ เจ้าบ่หอมติ
เบื้องหน้าก็เลย
อ่าดูรถเขา
ล่างแน่ล่างแน่
ถึงจำความเลี้ยวไม่ได้หรอกมันอ่านทะเบียนไม่เห็นเลย
เออติดไป
เออปิดไว้ซะละ
มึงรถเพิ่นไม่อองตองมาทุกคันเลยมึงรถตัวดู
ครับ
ล่างติล่ะ
เออจะค่อยจะค่อยลากกันเลยเกือบยี่เปียก
จะล่างติล่ะ
เดี๋ยวไปหาขีด
โอ้ยเดี๋ยวได้เวลาอาบน้ำแล้วอีกสักพักหนึ่ง
นี่ทะเบียนเลยเนาะ
เพื่อนสนอาบน้ำยังเพื่อน
เอาฝากพี่น้องนะครับ
อืม
มือวันที่ยี่สิบเกาะลอย
ยี่สิบ ก็ลอย
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดสนามล่มบินโอ้โห สนามเรือบิน
เดี๋ยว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 มันยี่พลาดมันยี่พลาดเอาดีๆเอาดีๆให้พี่น้องก็คืออยากให้แตกทุกสนามอ่ะ
เอาดีๆเลย ผ่านเลย แมน
วันที่ยี่สิบเกาะลอยศรีราชาชลบุรี
อ่า ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตลาดนัดเรือบิน ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
อืม ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองตลาดอาม่าพันสุขคลองเจ็ดของหลวงปทุมธานี
ยี่สิบ
สาม
สาม
ตลาดโชคอำนวยถนนบางพลีตำลุตำบลแพรกษาใหม่จังหวัดสมุทรปราการ
ขอ ขอแตกทุกสนามเลย
ครับ
ร้านแตกทุกสนามเลย
แค่นี้ติ
เมียน
ยี่สิบสามเราก็เดินทางกลับ
ยี่สิบสี่
กลับมาชัยภูมิเออยี่สิบสี่เดินทางกลับจะกลับแวะบ้านบ่
ยี่สิบสี่เดินทาง ยี่สิบห้าเหรียญอยู่
น้องยุ่งบ้านไอ้เตยหมอแค้นบัวพันธุ์
บุรีรัมย์จ้ะ
ไอ้ บอร้อยเอ็ด
บ่
ร้อยเอ็ด
ลอยเอสบ้านน้องยุ่งยี่สิบห้าน่ะ
Happy Birthday ข่อยเด้วันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ป้า เป่าเทิงหันเลยเนาะ
เป่าได้แล้ว
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขคนครับสวัสดีครับผม